ค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ชาว Socialcam แล้วก็ชาว YouTube นะคะ วันนี้ก็มาที่วินเซนนะคะ เออจะมาอธิบายวิธีการจัดส่งแล้วก็ขั้นตอนการจัดส่งต่างๆ ให้ดูนะคะว่าสินค้าจะถึงมือผู้รับได้อย่างแน่นอนนะคะ โดยเบนซี่ยี่สิบสามนะคะ มากันเลยค่ะ ค่ะ ลูกค้าหรือคนที่สอบถามนะคะ เมื่อเห็นผลิตภัณฑ์นะคะ อย่างเช่น L-carnitine นะคะ ตัว ID Slender ตัว African SX ตัว I Glutathione นะคะ ตัว Raspberry Ketone นะคะ เมื่อดูผลิตภัณฑ์แล้วเราก็ดูว่าเออมีอย.นะคะ ปลอดภัยนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงนะจ๊ะ แล้วก็มีทั้งสินค้านำเข้านะคะ แล้วก็ตัวผิวขาวใสนะคะ เมื่อเมื่อสนใจในผลิตภัณฑ์แล้วก็สามารถทำการ add ไลน์ได้ที่ ไลน์นะคะ เบนซี่ยี่สาม B E N Z Z E Y สองสาม นะคะ หรือต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook เบนซี่ I Slender B E N Z Z E Y I S L E N D E R นะคะ หรือต้องการรับชมคลิปดาราเน็ตไอดอลต่างๆ หรือว่าผู้ใช้จริงนะคะ ได้ที่ YouTube หรือว่าเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า เบนซี่ยี่สาม B E N Z Z E Y สองสาม นะคะ ก็จะมีข้อมูลที่เบนทำเป็นคลิปเอาไว้ แล้วก็รีวิวเน็ตไอดอลต่างๆ หรือว่าผู้ใช้จริงนะคะ แล้วพอ add ไลน์มาปุ๊บ ส่วนตัวของคุณลูกค้าเองก็เบนก็จะสอบถามว่าคุณลูกค้าอายุเท่าไหร่ มีโรคประจำตัวไหมนะคะ แล้วก็มีปัญหาต้องการลดน้ำหนักตรงส่วนไหนบ้าง แล้วก็ต้องการลดน้ำหนักได้กี่กิโล เบนจะได้ตอบโจทย์ แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์อย่างถูกต้อง แล้วก็ตอบโจทย์กับคุณลูกค้าได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วเมื่อ confirm สินค้าในการสั่งสินค้าแล้ว เบนก็จะส่งเป็นเลขที่บัญชีนะคะ ของกสิกรไทย หรือของแบงก์กรุงเทพ เมื่อลูกค้าแจ้งโอนแล้ว รบกวนถ่ายเป็นสลิปใบเสร็จ เพื่อเป็นการยืนยันหรือส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก หก เก้า เจ็ด แปด เก้า หก นะคะ ของเบนได้ แล้วพอแล้วพอหลังแจ้งโอนเสร็จขอชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อกลับอย่างถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนนะคะ เมื่อทางเราจัดส่งสินค้าแล้วอ่ะพอมาจัดส่งสินค้านะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะเขียนนะคะ แล้วก็แพ็คสินค้าที่ที่ไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ถ่ายเป็นสลิปใบเสร็จเพื่อเป็นการยืนยันอ่ะมีทั้งอันนี้สินค้าในประเทศไทยนะคะ ที่เราจัดส่งในประเทศไทยเนี่ยพอเสร็จเราก็จะถ่ายถ่ายเป็นสลิปใบเสร็จเพื่อเป็นการยืนยัน แล้วก็ให้ลูกค้าเก็บเลข อี เอ็ม เอส ไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ ว่าทางเราได้จัดส่งสินค้า แล้วก็ลูกค้าได้ถึงมือแน่นอน แล้วก็ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะคะ มีความไม่สะดวกในการเออจะให้เราเราก็ยินดีจัดส่งสินค้าโดยที่เบนซ์จะมาที่ไปรษณีย์นะคะ อย่างเช่นวันนี้มีลูกค้าที่เราจะส่งไปประเทศญี่ปุ่นนะคะ เราก็จะทำการชั่งน้ำหนัก เราก็จะทำการชั่งน้ำหนัก แล้วก็ทำการถ่ายส่งว่าคุณต้องการต้องคุณต้องเสียค่าน้ำหนัก แล้วก็ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ในการจัดส่งในทุกๆ ครั้งนะคะว่า เราจะไม่มีการบวกทางใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วพอเสร็จปุ๊บ นะคะ เรามาที่ทางทางทางนี้ทางของวินเซนต์นะคะ แล้วเขาก็จะเขียนออกบิลให้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะทำการถ่ายเป็นสลิปใบเสร็จ อี เอ็ม เอส เพื่อเป็นการยืนยันว่าได้จะส่งสินค้าไปต่างประเทศแน่นอนค่ะ แล้วเราก็จะส่งไปให้ไปให้ที่ในในทางไลน์ของคุณลูกค้านะคะ อ่า อย่างเช่นวันนี้นะคะ ไปส่งไปที่ประเทศญี่ปุ่นพอเสร็จปุ๊บ อันนี้นะคะ เราก็จะทำการถ่ายเป็นสลิปนะคะ แชะเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นเลข อี เอ็ม เอส นะคะ อ้างอิงนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ค่าจัดส่งนะคะ แล้วก็สำหรับ ไปรษณีย์นะคะ ก็จะมีเลือกว่าเป็น Airmail นะคะ หรือว่าเป็น อี เอ็ม เอส นะคะ ว่าจะจัดส่งเป็นฮ่องกง เป็นญี่ปุ่น ไต้หวัน มาเลเซีย ยุโรปนะคะ แล้วก็จะมีแจ้ง ในวันนะคะ ว่าเราจะส่งราคาเท่าไหร่ เป็นแบบธรรมดาเท่าไหร่ อี เอ็ม เอส เท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็จะถ่ายเป็นสลิปเพื่อเป็นการยืนยันให้เรียบเรียบร้อยนะคะ ส่วนประเภทประเภทประเทศญี่ปุ่นฮ่องกงเนี่ยก็จะไม่เกินประมาณ สาม วันก็จะได้รับสินค้านะคะ แล้วก็ทางวินเซนต์แล้วก็ทางเบนซ์เนี่ยเวลาจะจัดส่งสินค้านะคะ ก็ เวลาทำการนะคะ ก็คือจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงนะคะ ถึง สองทุ่มนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจในผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ไว้ใจให้เบนซ์จัดส่งสินค้า แล้วก็ดูแล take care สำหรับลูกค้าที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครปรึกษาใคร หรือว่าลูกค้าที่ผิวดำคล้ำก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก หก เก้า เจ็ด แปด เก้า หก หรือ add ไลน์ได้เลยนะคะ ที่เบนซี่ยี่สิบสามนะคะ หรือว่าจะมี คิว อาร์ Code ถ่ายแล้วก็ add มาทางไลน์ได้เลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ส่วน African SX นะคะ ก็จะจัดโปรนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็แพ็คคู่สุดคุ้ม African คู่ลาสจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง ส่วนในแบรนด์ไทยนะคะ L-carnitine I Glutathione นะคะ แล้วก็ L-carnitine ID Slender ก็จะอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ ปกติราคาหน้ากล่องอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาททุกตัวนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ แล้วก็ถ้ายังไม่สั่งซื้อก็ไม่เป็นไร ก็ยินดีให้คำแนะนำค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ